ไหลลงแล้วเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีนานาทุกคนนะครับ โอ้โห ผมตกปลาอยู่นะครับแล้วก็เจอปลาในเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขื่อนมันล้นนะครับแล้วก็ปลาไหลลงมาเต็มอยู่กองนี้เลยเนี่ย เป็นฝูงเลยอ่ะ ตรงนู้นก็มีน้ำตื้นนะครับแต่มันลื่น ดูปลาในอ่ะ ใกล้ๆผมเลยเนี่ย โอ้โห อยู่ที่นู่นเป็นฝูงเลยนะ นี่นะมันไหลลงแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอด ที่นู่นก็เต็มเลยอ่ะ แล้วก็ฝั่งที่น้ำล้นนะครับ ข้างหน้านู้นก็เต็มแล้วนะครับผมเห็นมันวิ่งอยู่นะครับเนี่ย โอ้วันนี้ใครว่างนะครับสะพานเขียวนะครับ เข้ามาจับเลยนะครับ ใส่รองเท้าบูทมาเลย โอ้โหผมว่าได้หลายตัวแน่ นี่ครับสะพานเขียวนะครับ พี่น้อง ลงได้อยู่ลงได้อยู่เนี่ย แต่ต้องระวังนะครับมันลื่นนะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่ด้วย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ทำไงเนี่ย โอ้โห นี่ครับตรงกลางเนี่ยครับนี่ครับ เต็มเลยนะครับเนี่ยมันว่ายอยู่เนี่ย โอ้โหแม่ง นี่ครับผมเนี่ยโอ้ โคตรเยอะ เนี่ยมันจะตกกันเนี่ย ว้าย ว้ายตกแล้วโอ้โห โอ้ไม่เคยเห็นแบบนี้นานแล้วนะ เนี่ยเขื่อนเนี่ยผมมาอยู่ที่ผมรู้จักเนี่ยโอ้โห เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไปได้นะน้ำตื้นนะแต่น้ำน่าจะไหลแรงอ่ะ เนี่ยโอ้โห นี่ครับพี่น้องโอ้โหวันนี้ ที่นู่นน่ะเต็มเลยอ่ะ โหต้องกลับแล้วเนี่ยต้องไปจับปลานายขายแล้วนะวันเนี้ยโอ้ไม่ได้แล้วเอาดู เป็นฝูงเลยอ่ะ ที่ตรงกลางนี่ดำๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับเนี่ยใช่หมดเลย ข้างหน้านู่นก็ใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ยวิ่งอยู่นู่นน่ะ น้ำตกนู่นน่ะโอ้โห เนี่ยผมไม่ต้องตกแล้วมั้งปลาวะเนี่ย ต้องกลับไปเตรียม ตาข่ายมาจับแล้วมั้งเนี่ยว้าย ไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่ เนี่ยวนอยู่เนี่ยตรงกลางเนี่ย ว้าย เนี่ยจะได้กี่โน่บานนี้เนี่ยจะได้จับกี่โน่ ว้าย ไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่า ไม่เคยเห็นปลาแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็เต็มเลยเนี่ยโอ้โห ไม่ได้แล้วต้องโทรหาเพื่อนมาจับแล้วเนี่ย โอเคครับผม เป็นหูเป็นตานะครับนี่ครับปลา ช่วงเนี้ยสะพานเขียวเนี่ยน้ำเขื่อนมันล้นนะครับ เข้ามาจับได้เลยนะใครก็ช่างมาเลยนี่ครับ ใครกล้าเข้ามาก็มาเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ย นี่ มันน้องใบมาแล้วเนี่ย นี่ปลาในปลาจอบปลาตะเพียง แต่ปลาแบ๊กไม่มีนะครับปลาที่เราตามหาไม่ค่อยมีนะครับ โอ้โห นี่นี่นี่ น้อย นี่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 มานี่หมดแล้วนี่นี่ นี่นี่คลิปนี้ยาวผมว่าโอ้ โหเนี่ยผมเดินอยู่ ข้างขอบ เนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่ครับพี่น้องครับนี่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 ข้างในเนี่ยโอ้โหปลาตะเพียน โอ้โหตัวแต่ไซส์ใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ไม่เกิน20กว่าตัวอยู่เนี่ยแล้วก็อยู่ที่นี่อีกกลุ่มหนึ่งประมาณ10กว่าตัวเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยครับตรงกลางเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยดำๆเนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็นู่นน่ะไหลขึ้นไหลลงเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ย ฝั่งนู้นน่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตกก็ตกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้ายเนี่ยเนี่ยมันว่ายอยู่เนี่ย โอ้โหสุดยอดครับผม